สวัสดีค่ะ คอมเมนต์ด้วยคำพูด ไม่ต้องเขียนสะดวกสบาย บรรยายความรู้สึกที่อยากคอมเมนต์ได้เต็มที่เลยค่ะ
คอมเมนต์นะคะ ข้างล่างนี้เลยค่ะ คอมเมนต์ปึ๊บ สวัสดีค่ะ แก้วกาแฟ สวยงามมากเลยค่ะ ก็จะเป็นคำเขียนแบบนี้นะคะ โอ้ย มาแล้ว เยอะแยะเลย ลบออกสิจ้า
เราได้เต็มที่เลยค่ะ บรรยายความรู้สึกที่เราอยากคอมเมนต์ได้ยาวๆ โดยที่เราไม่ต้องเขียนเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้สะดวกมากนะคะ ก็ขอฝากความรู้เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนนะคะ สนุกดีค่ะ คอมเมนต์ให้เพื่อนเต็มที่เลยค่ะ ชอบมาก สำหรับคนที่ไม่ชอบเขียนนะคะ ชอบพูด เขียน เอ่อ พูดมาเป็นตัวหนังสือนะคะ สนุกดีค่ะ สำหรับคนที่ไม่ชอบเขียนนะคะ ก็เอาไปใช้ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเราพูดผิดนะคะ ก็จะขึ้นมานะคะ คำทำให้เรารู้ว่าเราพูดผิด พูดภาษาไทยยังไม่ชัดไม่ถูกต้องนะคะ
อยากรวยก็ต้องทำงานอยากมีเงินหนึ่งล้าน
ดีดี
ก็ต้องซื้อลอตเตอรี่มั้ง เงินหนึ่งล้าน เอาไปทำอะไรได้บ้าง นะ
ตรงนี้เราก็มากดคอมเมนต์ให้เพื่อนๆนะคะ พอเราจะคอมเมนต์เราก็มาดูช่อง กดเป็นคำพูดนะคะ สวัสดีค่ะ เห็นหิมะแล้ว ก็อยากจะเล่นบ้าง ค่ะ น่าสนุกนะคะ แต่ก็จะหนาวมาก แต่ก็ชอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดูให้เพื่อนจบนะคะ ดูโคจบ เราก็จะกดตัวนี้ นะคะ ทุกอย่างก็จะพิมพ์ไปในนี้หมดเลย แล้วเราก็กดส่งได้เลยนะคะ เอา แล้วก็ผักหลายๆอย่าง ที่พี่ชอบทาน แล้วเราก็กดส่ง วันนี้พี่กินข้าวกับอะไรคะ มาอ่านข้อความก็ถูกหมดนะคะตอนนี้ มาดูข้อความที่เราพูดและส่งไป ภาษาไทยเราถูกต้องไหม เราก็จะกดไปที่ลำโพงนี้ สวัสดี ค่ะพี่ สบายดีไหม พักนี้ เราไม่ค่อยได้คุยกันเลย ต่างคนต่างทำงาน มาเริ่มกันเลยค่ะ เราก็กดไปที่ตุ่มลำโพงนี้นะคะ ลำโพงนี้เป็นการพูดโดยที่ตัวหนังสือขึ้นมานะคะ ส่วนลำโพงนี้จะเป็นแค่ข้างบนจะเป็นแค่อัดเสียง ส่งเสียงอัดเสียงธรรมดา ส่วนตัว ส่วนตัวล่างนี้นะคะ มาลองทำกันดูนะคะ บางคนอาจจะเคยใช้แล้ว บางคนอาจจะยังไม่เคยใช้ ก็ลองมาทำกันดูนะคะ เป็นการพูดแทนพิมพ์นะคะ เอาไปใช้ได้กับคอมเมนต์ใน YouTube ได้นะคะ เราพูดเพื่อคอมเมนต์เพื่อนๆ เราอยากพูดมากกว่าที่จะเขียนนะคะ มาลองทำตามกันดูค่ะ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ กรุงเทพมหานคร